ครับ วันนี้พามาออกกำลังกาย ที่เดิม ที่เคยมากับวิวสวยๆนะครับ ก็อยากพามา จากแต่ก่อนได้ออกกำลังกาย อาทิตย์ละครั้ง สองครั้ง แต่เดี๋ยวนี้ เปลี่ยนเป็นออกกำลังกายเดือนละครั้งนะครับ แต่ก็เพื่อสุขภาพก็ต้องมาครับ เดี๋ยวจะพาไปชมวิวสวยๆนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ warm up ร่างกายก็อยากให้มา warm สักหน่อยนะครับ ถึงอากาศจะร้อนไปหน่อยแต่บรรยากาศก็ดีนะครับ ก็อยากให้ดูวิวเดิมนะครับ ตรงนี้สวยครับ
ไอ้ของเกมไม้
น้ำพุอยู่ข้างหลัง
เพราะไผ่อะพี่ กระเป๋าที่รู้ให้มาไอ้สายเนี่ยไม่เอาไผ่มันติดอยู่ล่างสุดเลย
จะเห็นวิว
ล่างสุดบนสุดอะ
เอา
มันจะไผ่อะ
จะบังนิดนึงนะฮะ
แล้วมันดีอะ